อันนี้คืออ้อยสมบูรณ์ปกตินะครับ ขนาดเจอแล้งนี่
สองสามเดือนครับผม
โอ้เจอแล้งสามเดือน
ใช่ครับผม
ใช้ โฟร์ทรี ฉีดสามครั้งยังปล้องยืดขนาดนี้ อืมประทับใจใน โฟร์ทรี ไหมครับ
ก็ประทับใจก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สวัสดีครับ ผมศิริศักดิ์นะครับ วันนี้พามาชมแปลงอ้อยนะครับ ที่บ้านแสงมณีตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอเชียงบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เรามาพบกับเจ้าของแปลงอ้อยเลยครับ สวัสดีครับ
ครับวัสดีครับผมจำหลัดเพียซ้ายครับผม ไอ้ขอนแก่นครับพื้นที่อยู่ประมาณสี่ไร่ครับ
อืมปลูกใหม่หรืออ้อยตอครับ
อ้อยปลูกใหม่ครับผม
ปลูกตอน
ไอ้มกรา ครับ
ต้นเดือนมกรา
ใช่ครับผม
ก็ตีว่าเจ็ดเดือนกว่าเนาะ แล้วเป็นไงครับ หลังจากใช้ โฟร์ทรี ไปกี่ครั้งแล้วครับ
ก็สามครั้งครับผม ครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครั้งที่สองนี่ก็โอเคเห็นผลครับ
อืม
ดูต้น ยืดขึ้นปล้องยาวขึ้นครับผม
อืม เดี๋ยวเรามาดูลำอ้อยกันเลยนะครับ หลังจากฉีด โฟร์ทรี ไปนะครับ
แล้วปกติ
สามครั้ง
ปกติที่ยังไม่ไม่ได้ใช้โฟทีนะครับแมงเนี่ยเวลาเวลาเราปอกออกอ่ะมันจะเจาะแมงจะมีเจาะนี่มันไม่มี
อ๋อ ตอนที่ยังไม่ได้ใช้ โฟร์ทรี ฉีดเนี่ย
ใช่ครับผม
แมงจะฝังฝังตัวอยู่กับกาบกาบอ้อยที่มันแห้งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ พอเราฉีกฉีกใบออกเนี่ย แมงจะบินออกเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ หลังจากฉีด โฟร์ทรี ไปแล้วอะครับ
ไม่มีไม่มี
อืม ไม่มีแมลงมากวน อืม โฟร์ทรี สามารถไล่แมลงได้ด้วย
ตอนนั้นที่ผมยังไม่ได้ใช้โฟทีนะแมงแกะแกะกาบอย่างนี้ออกมันจะมีมันจะมีแมงดำแมงไอเนี่ยมันเจาะ แมงแดงแมง
อืมเจาะเจาะเข้าที่เปลือกของลำอ้อย
ใช่ครับผมพอหันมาใช้โฟทีครับ
อ๋อ ครับ
แมงไม่มี
ครับ
ครับแล้วหนึ่ง ปล้องมันจะยาวขึ้นครับผม ครับ
อืม สังเกตสังเกตจากแปลงอื่นที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมข้างๆกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม ปล้องอ้อยจะยืด
ยืดขึ้นครับ
ดูดูว่ามันยืดจริงๆนะครับเนี่ย
ครับ
ครับ ยืดสวยงามนะครับ แล้วแต่ละลำนะครับ เสมอกันเลยนะครับ การยืดของปล้องนะครับ อันนี้คืออ้อยสมบูรณ์ปกตินะครับ ขนาดเจอแล้งนี่กี่เดือนครับ ที่เจอแล้งมาครับ
สองสามเดือนครับผม
โอ้เจอแล้งสามเดือน
ใช่ครับผม
ใช้ โฟร์ทรี ฉีดสามครั้งยังปล้องยืดขนาดนี้ อืม ประทับใจใน โฟร์ทรี ไหมครับ
ก็ประทับใจก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม แล้วจะแนะนำให้แปลงข้างๆญาติๆกันใช้ไหมฮะ
ก็ฮะอยากฝากให้ชาวเกษตรกรให้เปิดใจ ลองใช้ดูครับ โฟที ครับ และ
อืม
ดีอีกอย่างหนึ่งมันลดต้นทุนด้วยครับผม ลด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 มากเลยครับ
ครับ ลดเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
ใช่ใช่ครับผม
แล้วแปลงนี้ใส่ปุ๋ยเคมีไปยังครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลย ใส่ไป ใส่ไปอยู่ สองลูก แปลงแปลงนี้นะ
ใส่แค่สองลูก
ใช่ครับ
ปกติใส่กี่ลูกครับ
ก็ไร่ต่อไร่ครับ
โอ
ลูกลูกละไร่ครับปกติลูกละไร่ครับผม
้ โอ้ครับ อันนี้ไม่ถึงครึ่งลูก
ใช่ครับผม
ต่อไร่นะ
ใช่ครับ
โอ้โห ประหยัดมากเลย
ก็ประหยัดมากเลยปุ๋ยซื้อมายังกองอยู่ใต้ถุนอยู่เลย <laughs> ยังใช้ไม่หมดเลยใช้ได้อยู่ปีหน้าปีหน้าไม่ต้องซื้อแล้ว
ครับ โอ้สุดยอด
เพราะว่าเพราะว่าผมเน้นตัวนี้ตัวเดียว
ปุ๋ย ปุ๋ยที่เหลืออยู่ใต้ถุนบ้าน
ใช่ครับผม
ยังใช้ได้ถึงปีหน้าเลย โอ
เพราะว่าผมคิดไปคิดมาต้นทุนมันก็โอ้โหมากเลยปีต่อปีนี่
้
แปลงนึงก็สี่ห้าไร่นี่ก็ รวมเป็นหมื่นเกือบแสนน่ะ นี่ผมลดต้นทุนคิดไปคิดมาแล้ว
โห ครับ
ประหยัดมาก
ครับครับ
ครับผม
ครับ ก็ประทับใจใน โฟร์ทรี มากเลยนะครับ เกษตรกรนะครับ
ครับ
อันนี้ตัวจริงนะครับ เจ้าของแปลงตัวจริง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ตอนเก็บเกี่ยวนะครับ ว่าจะได้ผลผลิตกี่ตันต่อไร่นะครับ